เอเชีย2บวก X ประกัน2บวกที่ไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ ปกติประกัน2บวกคุ้มครองรถหายไฟไหม้คุ้มครองบุคคลภายนอกมีทุนซ่อมรถเราตามทุนที่เราเลือกซื้อถ้าเราถูกชนแล้วหนีไม่มีคู่กรณีจะเคลมไม่ได้ใช่ไหมครับแต่แพ็กเกจนี้ของบริษัทเอเชียประกันภัยเป็นแผนพิเศษ2บวก X ถ้าเราถูกชนแล้วหนีไม่มีคู่กรณีแค่เราจ่ายค่า Excess 2,000 บาทต่อ1เหตุการณ์ก็เคลมได้ทันทีเหมาะมากเลยครับทุน 100,000 เบี้ย 7,200 ทุน 150,000 เบี้ย 7,900 ขอแนะนำให้เพื่อนๆเลือกซื้อทุน 150,000 นะครับจ่ายเบี้ยแพงอีกนิดเดียวแต่ได้รับความคุ้มครองน้ำท่วมเพิ่มเติมอีกด้วยถูกคุ้ม ข้อควรรู้ถ้าเราถูกชนแล้วหนีให้แจ้งเจ้าหน้าที่สำรวจภัยมาสำรวจถ้ามีหลักฐานว่าเราถูกชนแล้วหนีไม่ต้องจ่ายค่า Excess เลยแต่ถ้ามาสำรวจแล้วต่อให้รถเรามีกล้องถ้าพิสูจน์ทราบไม่ได้ว่าเลขทะเบียนรถไหนมาชนเราไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ เราแค่จ่าย Excess เหตุการณ์ละ 2,000 ก็ซ่อมรถเราแล้ว
สวัสดีครับป้าพอดีแนนให้ผมมารับไปทานข้าวตอนเนี้ยแนนรออยู่ที่ร้านแล้วครับ
ดูแลรถดีเหมือนกันนะเรา
รถยนต์ของผมมีสภาพมั่นคงแข็งแรง
ดูแลรถดีก็เหมือนดูแลชีวิตตัวเองและคนที่เรารักกันดีด้วย แล้ว ต่อประกันหรือยังเนี่ย
พอดีเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ประกัน 2+X จากบริษัทเอเชียประกันภัย
นั่นไงป้าบอกแนนไปแล้วว่าชั้นหนึ่งอ่ะคุ้มครองได้เยอะกว่าเกิดเฉี่ยวชนขึ้นมาจะทำไง เฮ้ยชนแล้วหนีนี่หว่าไอ้2บวก X อะไรเนี่ยช่วยเองได้ไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณพ่อประกัน2บวก X กับบริษัทเอเชียประกันภัยไม่เหมือนใคร ถูกชนแล้วหนีไม่มีคู่กรณีเราก็คุ้มครองให้ คุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถ รถชน รถหาย รถไฟไหม้ สูงสุด 100,000 บาทค่ะ
คุ้มครองได้แม้ไม่มีคู่กรณีเพียงแจ้งทันทีประกัน 2+X จากบริษัทเอเชียประกันภัยเริ่มต้นแค่ 7,200 บาท
ไอ้ประกันชั้น2บวก X จากเอเชียประกันภัยนี่มันยังไงนะป๋าอยากได้บ้าง ประกันชั้น2บวก X จากบริษัทเอเชียประกันภัยที่ถึงว่าเนี่ยบ้านป้าคนเยอะใช้รถตู้มันจะ
ไม่ต้องห่วงครับแผ่น 2 เริ่มต้นแค่ 7,900 บาทมีแบบคุ้มครองรถตู้ส่วนบุคคลด้วย
รถป้าก็ใช้มานานแล้วนะมันจะมีปัญหา
ไม่ถามอายุและสภาพรถสักคำ
เกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหวลูกเห็บลมพายุภัยก่อการร้ายแบบนี้จะคุ้มครองไหม
แผ่น 2 คุ้มครองให้หมดสูงสุด 150,000 บาท เฮ้อสงสัยปีชงอยู่ดีๆยังเกิดเรื่องได้แต่ไม่เป็นไรคุ้มครองได้แม้ไม่มีคู่กรณีเพียงแจ้งทันทีประกัน 2+X จากบริษัทเอเชียประกันภัย จะซื้อเลยไหมครับป้า
ซื้อแล้วเดี๋ยวป้าโทรเช็คก่อนว่าที่บ้านโดนรถชนมาวันเนี่ยเกิดจะปีชงอีกเหมือนกันปีนี้
ประกัน2บวก X แจ้งทันที คุ้มครองแม้ชนแล้วหนีได้เลย
ใช่ครับ คือรถที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก เอเชีย2บวก X ใช่ครับ จำเลขทะเบียนรถคู่กรณีไม่ได้ก็สามารถเคลมได้ ถ้าเรามีภาพหรือหลักฐานว่าเราถูกรถคันนั้นมาชนแล้วหนีจำเลขทะเบียนรถไม่ได้จ่ายค่าเสียหายส่วนแรกหรือ excess แค่ 2,000 บาทก็เคลมได้ทันทีครับในกรณีที่ภาพหรือกล้องบันทึกวิดีโออาจจะไม่สอดคล้องกับเหตุการณ์ทางบริษัทเอเชียประกันภัยอาจจะขอให้ผู้เอาประกันภัยไปแจ้งความเพื่อมีบันทึกประจำวันมาเป็นเอกสารสอดคล้องกับการแจ้งเคลม2บวกปกติทั่วๆไปถ้าเราถูกชนแล้วหนีจะเคลมไม่ได้เลยแต่เอเชีย2บวก X ถ้าเราถูกชนแล้วหนีแค่เราจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกหรือค่า excess เพียง 2,000 บาทก็สามารถเคลมได้ครับดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าถ้าเรารู้กติกาของแต่ละแผนแต่ละแพ็กเกจของบริษัทประกันภัยจะช่วยให้เราซื้อหรือจ่ายเบี้ยประกันรถได้ถูกลงและคุ้มค่าตรงกับการใช้งานของเรามากที่สุดเพื่อนๆที่มีคำถามมีข้อสงสัยหรืออยากจะรู้เรื่องใดๆอยากจะซื้อถูกอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมโดยไม่ต้องลงทุนพิมพ์ทุกคำถามของเพื่อนๆต่อท้ายคลิปนี้ผมจะตามเข้ามาตอบให้กับเพื่อนๆทุกเรื่องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปที่กำลังจะออกใหม่ของผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ